นี่ว่าน่ากินแรง
มาฟัง
ดีพี่น้อง นี่พาเพื่อนๆ เข้าป่าหาหน่อไม้ครับโอ้โหเจออะไรครับเนี่ย มะเขือพวงครับใครปลูกไว้เนี่ย ดกมากเลย มาแล้วครับหลังจากเลิกงานครับ ไม่ต้องไปหากินไกลครับ ติด หลังโรงงานนี่เลยครับ ไปซื้ออะไร นี่ทั้งต้นกล้วยครับต้นมะละกอ โอ้ยพามาหกเนาะ นี่เลย นี่ว่าน้องไม้ปลูกไว้ มาทางเดียวกันบ่นี่ โอ้ผักบุ้งก็มีพี่น้อง เฮ้ยทำไมโอ้สับมาแล้วมาบ่ท่านผู้สับก็สับก่อนแล้ว
เรียนนี่ครับ
นี่ครับ ทำไม ดีเนาะ ใน
เดี๋ยวมันเบิ่งที่มันเต็มเลย
โอ้ พอได้มาเบิ่งอาทิตย์เดียว สิขึ้น สิขึ้นล่ำแล้ว โอ้ ปล่อยมันเป็นล่ำได้ไปยัง
ต้มไม่สุกแล้ว
เอาเลยบ่ บ่ปล่อยมันขึ้นล่ำบ่
ไหนนะ
นี่นะ
ขึ้น เดี๋ยวผมบ่กิน
ใจอีก
ขึ้นทั้งลง เนี่ยมันกำลังใหญ่ขึ้นมาเขามาตัดหินออกจากกันที่เขา
อืม
ต้องทำลาย ลงต้องก่อน ก่อนก่อนเขาจะมาตัดหินมันมา
โอ้ พอได้ต้มได้แกงอยู่ หลายเติบอยู่เด้อ น้องไม้ พันนี้ขมต้องต้มโดนๆ เนี่ยมึงเทิงน้ำเนี่ยล่ะอย่าพากันเนี่ยแต่ข้างล่างเลย โอ้นี่นอหนึ่ง ไปละปาดมา
มันก็ตัดผมไปแล้วมัน
ขึ้นละ เอาหมดเลยบ่เด้ หมดจงเลยบ่
นั่นนั่นนั่น
นี่ อยู่ข้างล่างอีกสองเนาะ สามนอโอ้นอนี่กำลังงาม จงไว้บ่นอนี่กำลังตุปุอยู่ นี่สองนอยาวๆอยู่นี่
เอาไปเฮ็ดน้ำไม้ซุปเนาะ ต้องมีต้องซุป
ไป จัดการ นี่นอนนี่ยาวๆ
นอนพอดีป่ะ
นี่ที่ปีนึงก็บ่จงบ่
มันดิน
นี่
เอาแล้วบ่นอซับมาเนี่ยมาหั่น
นี่นอนนี่
เอานอซับมาแล้วบอกมัน
เอาแล้ว
เรื่อง
นอนนั่นเดี๋ยวจงบ่
ไปละ
นี่ข้างล่างเนี่ย นี่ยาวๆนี่ไหม ใต้มือนี่ ต้องให้ใส่ข้างใต้มีบ่นี่ไหมนอนนี่ไหม
นอนเพื่อนกัน เห็นเยอะนอนเยอะ
อ๋อเห็นอยู่บ่
หามันผมนอน ก็กินตอนนี้นะ
มีน้ำบ่
อืม
บนเหยียบไป
นอนนี่เจ็บตรงนี้
บนเหยียบไปถึงน้ำลมบุบุ เดี๋ยวนอสั่นๆบ่นอตานอทั้งดินบ่
อืมเนี่ย นี่ติดมัน
โอ้ยหญ้าหญ้ามีแต่หญ้าเนี่ยนี่หญ้าบาดคนดีๆนี่
เขาติดต้นไม้ก็ได้กินน้ำไม้
ฝั่งนี้บ่มี บ่เดี๋ยวต้องใส่เสียมมีดมัน บ่เดียวนะ เดี๋ยวจะเป็นตานิดหน่อย เอาไว้ก่อน เอาละบ้างครับนั่น
มันทางอ่อนหลอดนี่
อ่าใช่แล้วว่ามีต้นบักฮุ่งอยู่กลางป่าอีกว่าซั่นพี่น้อง
ปลูกไว้ อยู่มีวัตถุ มีมีวัตถุนี่แหละ
โอ้ยหญ้านี่
แต่ว่าเขาปลูก
หญ้าไส้ด้วยนี่
มีอะไรที่มันบาดทอง แล้วลงเขามันเลยเลยบ้างยัง ว่าถึงนี่นำเลยมั้ง
มันมีน้ำอยู่บ่ฝนตกตกดูอยู่มันไปจั่งใด
มียางบ่ลมยางอันเนี้ยคล้องเก่า ยางแบบแบบคล้องเนี่ย เดี๋ยวว่าอยู่น้ำร่างก่อน
เออนำทางผู้เคยมา
ไปลงบังตมเล่นมันยังอย่าง มองหน้ามันมันเสียแล้วเนี่ย
หาอยากหากินพี่น้อง บุกเบิกมาหอดไก่แท้
เดี๋ยวเดี๋ยวคน หนังเน่า
<laughs>
มันกินไป
นี่ว่าบุกเบิกไปหอดพุ่นเด้อน่ะต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่ก็ไปปลูกไว้บ่นั่น แม่วนี่ บุกเบิกคักแน่คน ใบมันเขียวนี่ผู้ใดปลูกไว้นี่
นี่ละ เจ้าของมันนี่มันมัน
โอ้เมื่อเราปลูกผมหุ้งไว้พี่เป็นสิบต้นเหมือนตัวนี่
แค่ไปเรื่อย ขอให้แม่
อืม
นี่มันพูด
ที่ผู้ใดปลูกเก่าอย่างเดียวมั้งบ่
ขอปลูกมันกินได้เด้อที่เด้อเท่านั้นแหละ
โอ้ กล้วยเป็นมาก็ได้นะ
พวกมันบอก แกไม่อยาก มันล่มจ้ะแกบ่รู้ว่าปีนี้
บังหุ้งหน่อยพี่น้อง
เดี๋ยวมันบ่ได้ปลูกแปลของเขาเองเขาอย่างเขาปลูกเขาแปลของเขา
ปลูกไปก็พอได้เล่มกินเยอะ
มันบ่ใส่ปุ๋ยมัน
ใบมันเกี่ยวพี่น้องก็พอได้ อยากได้กินเยอะ
อย่างนั้นมั่ง เพื่ออย่างนี้เงา มาของปลาใส่ปุ๋ยเลยรอบนี้ ฮะ อันนี้ละ แต่มัน ก็ให้ตามให้มัน
พอได้ลวก
เป็นเสียเลย
ดินบ่ดีมันเป็นต้นหญ้า อาลาดพี่น้องมัน ยืดมันยืดหาแสงแดด มันคงกับเป็นหน่วยหญ้าอลอดอยู่ พอได้ตำอยู่
เดี๋ยวจับมันดัน
เอาละสำนัน มันก็ยิ้มแล้ว ต้อยไปเพื่อหมูรุ่นบ่
มันเป็นไทยไม่นอนไม่เข้มนะ
เอาแล้วกินหมูหมดเลยสองคนสามคนหนึ่ง
เมื่อหนาว เดี๋ยวไม่เหลือดิ ไม่ได้เหลือก็ที่ตัดแก้วอะนะ
โอ้ย ยุ่งยุ่งกับหลายพอยุ่ง
ทำก็นอนแบบ
ว่าได้ถือถุงมานำ น้ำแล้วฝนตกดุ นี่วิถีธรรมชาติพี่น้อง ตัดเอาใบตองห่อปุ๊บรถไม่ต้องใส่ถุงใส่หยัง อาศัยวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาอยู่เมืองไทยมาปรับใส่กับอยู่ไต้หวัน ไปเมื่อไหร่นี่
มันสิครับ
ได้แล้วพี่น้อง
ที่เรียนบ่ได้
น่าอยากน่ากิน น่ากินแรงได้แล้วพี่น้อง
ตัดงานหน่อยหนังลง มันหอมเลย
เจ็ดยอดผักบุ้งนี่อยู่ทางพี่ นี่สามสี่ยอดงามๆสี่นิ้วใส่อย่างเดียวมือกล่อง
มากครับ
นี่ว่าน่ากินแรง
มาสองเงินบ่
เนี่ยแข้ง
ตัดงานเนาะมาปลูกเสียบลงเลย
ปลากล้วยพี่น้อง กับปลาปลาแข้ง
แข้งแข้ง
นี่ครับ โรงงาน เดี๋ยวจะเข้าใจว่าไปหาลัก ของทางใด อยู่หลังโรงงานครับไม่ได้ไปหาลักขโมยของผู้ใด พื้นที่ว่างหลังโรงงานครับปลูกไว้ ก็อยากได้กินครับ
ต้นแข้งเด้อพี่น้อง
นี่ครับคนเมื่อเย็นปลูกหยังกระติด บ่เอาถุงมาใส่ดีๆเก็บมานี่เลยบ่ มันรุ่นนี้เก็บวะมันดีเหี่ยว
เก็บเก็บไอ้แกงมันมาเอาไว้
เก็บไปพอได้กิน
เมื่อใดมันจะเอาความ อ่า โอ้ต้น
คักดงเนี่ยพี่น้อง
ปุ๋ยใส่
ต้นเดียว กินเยอะ เต็บจะสามสี่รอบแล้ว ต้นว่าบนต้นต้นเดียวจากต้น
ต้นเดียวยังไงเนี่ยสองต้นพุ่น
สองสองต้น
สามเดียว
สองต้นนี้ได้มาจากกันไปขี่จักรยานครับปล่อยอยู่ข้างทางก็เลย ลกมาปลูกไว้
โอ้ยมันคน
มันมีแต่บักแข้งพี่น้องอ้อยก็มี
นี่คนมาเปลี่ยนนะ
ทั้งกล้วยทั้งอ้อยนะ